สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์และทีมงาน PlayUlti กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์นัทเนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารในช่วง PlayUlti News ให้เพื่อนได้ติดตามกันนะคะ บอกไว้ก่อนว่าสัปดาห์นี้มีข่าวน่าสนใจกันมากมายกันเลย ส่วนจะมีข่าวอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเกมที่อาจารย์นัทคาดหวังเอาไว้สูงมากๆนะคะก่อนที่ตัวเกมจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่าง gameplay ที่พวกเขาได้โชว์ในงาน อี ทรี นะคะนั่นก็คือเกม Anthem นั่นเอง ผลงานจากทีมคุณภาพอย่าง BioWare ซึ่งกระแสของเกมนั้นถึงขั้นเรียกว่าแย่เอามากๆ แถมนักพัฒนาเกมส่วนใหญ่เนี่ยต่างทยอยลาออกกันเป็นแถวๆจนทำให้ทาง EA เนี่ยถึงกับกุมขมับเลยค่ะว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจว่าจะแก้ไขตัวเกมครั้งใหญ่ ภายใต้โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Anthem Next ที่พวกเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะแก้ไขและปรับปรุงตัวเกมครั้งใหญ่นะคะ โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยได้มีการพัฒนาร่วมๆไปกว่า หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วนะคะ จู่ๆก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทาง EA กำลังตรวจสอบความคืบหน้าของการพัฒนา Anthem Next นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยพวกเขาจะเพิ่มพนักงานเข้ามาช่วยในการพัฒนา หรือตัดสินใจจะยุบโปรเจกต์นี้ทิ้งไปเลยนะคะ โดยก่อนหน้านี้นะคะคุณคริสเตียนเดลี่ผู้กำกับของสตูดิโอ BioWare ถูกเชิญมาเป็นผู้พัฒนาเกมโปรเจกต์ Anthem Next นะคะ แต่เกิดปัญหาตรงที่ว่าหัวเรือใหญ่หลายคนเนี่ยได้ลาออกจากทีมไปค่ะทำให้ทาง EA จะเป็นต้องดึงเขาเนี่ยมาทำงานดูแลโปรเจกต์ Dragon Age ภาคใหม่แทนนะคะ งานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ามีสองคำตอบที่รออยู่ว่าจะไปต่อหรือพอเพียงแค่นี้จริงๆอย่างไรก็ตามนะคะข่าวนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ยังไม่มีการ confirm จากทาง EA หรือ BioWare แต่อย่างใดนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม ทางอาจารย์และทีมงานจะรีบมาอัปเดตให้ทราบโดยทันทีค่ะ ข่าวต่อมายังคงอยู่เกี่ยวกับค่าย EA ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง EA ได้มีการประกาศออกมาว่าเขากำลังพัฒนาเกม Battlefield ภาค หก กันอยู่นะคะ แล้วก็มีแผนที่จะวางจำหน่ายในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยธีมในภาคนี้พวกเขาจะเอาออกมาในรูปแบบไหน ล่าสุดมีข่าวลือหลุดออกมาว่าทาง Dex นะคะจะยกระดับของซีรีส์นี้เพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการเพิ่มระบบการทำลายล้างสภาพแวดล้อมต่างๆให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นจะเห็นเอฟเฟกต์ที่มีสเกลใหญ่มากกว่าเดิม สิ่งที่เราเห็นในทุกๆอย่างภายในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่อง เราสามารถที่จะทำลายได้หมด ยกเว้นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภารกิจที่ผู้เล่นต้องทำเท่านั้นนะคะ เห็นแบบนี้ใครที่มีสเปคคอมสูงๆรอได้เลยจ้า อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ Battlefield ภาค หก นะคะ จะนำโหมดการเล่นแบบ squad สี่ คนกลับมาให้เราได้เล่นกัน รวมไปถึงได้ยินมาว่า EA เตรียมที่จะเพิ่มโหมดรูปแบบ Free to Play เป็นแนว Battle Royale อารมณ์คล้ายๆกับเกมคู่แข่งอย่าง Call of Duty Warzone ที่มีระบบ Battle Pass ให้เราปลดล็อกไอเทมต่างๆ ในรูปแบบซีซั่นที่เด็ดที่สุดนะคะ มีระบบ Cross Platform เหมือนกันอีกด้วยนะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ส่วนตัวอย่างเราจะได้เห็นกันในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Battlefield เตรียมตัวรอเล่นกันได้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อค่ายเกมยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนอย่าง Tencent Holding เข้าซื้อหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัท Bohemia Interactive นะคะทีมผู้พัฒนาเกม Arma สาม แล้วก็ DayZ นะคะ แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าพวกเขาลงทุนในการซื้อหุ้นครั้งนี้ไปมากน้อยแค่ไหน แต่ที่รู้ก็คือการลงทุนครั้งนี้เนี่ย Bohemia Interactive นะคะเขาก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม พัฒนาเกม Arma และก็ DayZ เหมือนเดิมนะคะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ พวกเขาจำเป็นต้องมาช่วยทาง Tencent พัฒนาเกมที่มีชื่อว่า Wildland เกมแนว Sandbox ออกมาให้สมบูรณ์แบบ ก่อนที่จะเปิดให้บริการบนแพลตฟอร์ม พี ซี แล้วก็มือถือให้ชาวเกมเมอร์ชาวจีนได้เล่นกันในอนาคตค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วสำหรับ expansion ใหม่ของเกม Final Fantasy สิบสี่ Online Endwalker นะคะหรือที่ผู้เล่นเรียกกันว่าเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ โดยจะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะไฮไลท์ที่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วเนี่ยยังเป็นการปิดตำนาน Zodiark Hydaelyn Saga อีกด้วยค่ะ สิ่งที่ผู้เล่นต้องการมากที่สุดนั่นคือคลาสใหม่นั่นเองค่ะ โดยทาง Square Enix นะคะเปิดเผยว่า expansion ตัวนี้จะมีคลาสเพิ่มเข้ามาทั้งหมด สอง คลาสด้วยกันนะคะ แล้วคลาสแรกที่เปิดเผยออกมาในตอนนี้ก็คือ Sage นั่นเองค่ะ เป็นสาย healer มีอาวุธประจำกายที่เรียกว่า Nolis นะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อภาคนี้โดยเฉพาะนะคะ รูปแบบการ heal ของคลาสนี้นะคะจะเรียกว่า Barrier Healer เป็นการ heal ในรูปแบบเกราะนั่นเองค่ะ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะคะยังไม่มีการเปิดเผยในตอนนี้ แต่บอกได้แค่ว่าเป็นสายโจมตีในระยะประชิดนะคะหรือที่เรียกว่า Melee ดี พี เอส นั่นเอง ซึ่งคาดว่าจะเปิดเผยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเพิ่ม Max Level ของตัวละครจากเลเวล แปดสิบ เลื่อนขั้นไปถึงเลเวล เก้าสิบ กันแล้วนะคะ และสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นคือเมืองใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาซัตฮาน ฮัฟแน หรือจะเป็นกาลิเมา เมืองหลวงของจักรวรรดิกาเลียน นอกจากนี้มีเผ่าใหม่ปรากฏอยู่ภายในเกมนะคะ มีชื่อว่ามาทากาที่มีหน้าตาลักษณะคล้ายๆช้างนะคะ แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือภัยคุกคามใหม่ที่มีชื่อว่าอานิมานะคะมนต์อสูรตัวเดียวกับในภาค สิบ เพียงแต่ว่าในภาคนี้มีการออกแบบใหม่มา เพื่อให้เข้ากับ Final Fantasy สิบสี่ ออนไลน์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทั้ง dungeon ใหม่ๆเข้ามารวมไปถึง High End Raid นะคะสำหรับผู้เล่นระดับสูงนะคะที่จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองสักที มีชื่อว่า Pandemonium นะคะรวมไปถึง raid แบบ ยี่สิบสี่ คนที่จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับภาค สิบสี่ มากยิ่งขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเปิดเผยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แล้วถ้าใครที่จัดเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ทาง Square Enix นะคะมีแผนที่จะวางจำหน่ายตัวเกม Final Fantasy สิบสี่ ออนไลน์แพลตฟอร์ม PlayStation ห้า นะคะในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ ขอบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นของ Expansion Final Fantasy สิบสี่ Online Endwalker ซึ่งทาง Square Enix เนี่ยจะเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ แล้วล่าสุดค่ะตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมลดราคาตัวเกมแพ็กเกจเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกม Final Fantasy สิบสี่ Online ทั้งแพลตฟอร์ม พี ซี และคอนโซล ใครที่สนใจรีบไปจัดกันด่วนเลย เรียกว่าตัวเกมได้รับกระแสตอบรับจากเกมเมอร์ชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเกมสยองขวัญสุดหลอนฝีมือคนไทยอย่าง Home Sweet Home Survive นะคะที่เปิดทดสอบในช่วง closed beta วันแรก ก็ทำเอาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำงานหนัก จนทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เกิดอาการ lag ค่า ping ที่สูง จนไม่สามารถเล่นได้ทำให้ทางทีมงานผู้พัฒนาเกมนะคะ Yggdrasil จำเป็นต้องประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ สอง วันเลยนะคะ ซึ่งทางพี่แซคสรุตทับลอยนะคะผู้กำกับเกม Home Sweet Home ก็ได้ออกมาพูดถึงปัญหาดังกล่าวกับทางอาเจนัทว่า ปัญหาที่ผู้เล่นพบเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นบั๊กต่างๆ ล้วนเกิดจากปัญหาในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่าเย็นวันนี้ก็คือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ย เมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วยังจะพบปัญหานี้อีกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเนี่ยก็จำเป็นต้องปิด แล้วก็ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ให้ดีมากยิ่งขึ้น ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในอนาคตนะคะ แต่จากที่ลอง test มาแล้วพบว่าปัญหาเรื่อง ping เนี่ยหมดไปแล้วนะคะ ก็ขอยินดีกับทางพี่แซคด้วยเช่นกันค่ะ โดยพี่แซคเองนะคะที่ฝากขอโทษเกมเมอร์ทุกๆคน เพราะไม่คิดว่าทุกคนเนี่ยสนใจเกมนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็ฝากบอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ตัวเกมยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา และยังต้องปรับปรุงอีกมาก ใครที่พบปัญหาอะไรสามารถ inbox ไปที่แฟนเพจของเกม Home Sweet Home เพื่อรายงานปัญหาต่างๆได้เลยนะคะ ตัวเกม Home Sweet Home Survive นะคะเป็นแนว Survival Horror ในรูปแบบ สี่ วี เอส หนึ่ง ซึ่งจะแบ่งผู้เล่นออกไปทั้งหมด สอง ฝ่ายด้วยกันก็คือผู้เอาชีวิตรอดหรือ Survivor นะคะซึ่งเหล่ามนุษย์เนี่ยจะเป็นต้องเอาตัวรอดจากการที่อยู่ในภพของนิวรณ์แล้วก็ผู้ล่าค่ะหรือ Specter ที่เราจะเป็นต้องรับบทเป็นผี ซึ่งก็จะมีทั้งผีไทยแล้วก็ผีจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ผีบางตัวที่มาจากจักรวาลของ Home Sweet Home เป้าหมายก็คือจัดการเหล่าผู้เอาชีวิตรอดให้หมดก่อนที่พวกเขาจะหาทางหนีออกจากภพนี้ได้สำเร็จนะคะ ใครที่อยากจะได้ key อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของ Home Sweet Home เอาไว้นะคะ เพราะทางพี่แซคบอกเอาไว้ว่าจะมีการแจก key เป็นระยะระยะให้เพื่อนๆได้ไปทดลองตัวเกมกันค่ะ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารที่น่าสนใจของ PlayUlti News ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดทางอาจารย์และก็ทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วย ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ติด ดอท คอม ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของ PlayUlti กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาจารย์เนี่ยตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ